สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับคุณ Kru.poy ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยสัตว์น่ารักค่ะ วันนี้ Kru.poy ก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานกันเรามาทวนเพลงกันดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม ลูกเป็ดร้องกาบกาบ ลูกไก่ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกหมาเห่าบอกบอกบอก ลูกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลูกหมูร้องอูดอูด ลูกกบร้องอ๊กอ๊ก ลูกนกร้องจิบจิบจิบ ลูกวัวก็ร้องมอมอค่ะเด็กเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปครูก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับสัตว์น้ำค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่า สัตว์น้ำ มี มีสัตว์อะไรบ้างเอ่ย เด็กๆรู้ไหม ค่ะ โดยครูจะยกตัวอย่างนะคะ เช่นมีปลา มีปู มีกุ้ง มีหอยใช่ไหมคะ แล้วก็อีกมากมายเลย โดย พวกปลาหรือว่าสัตว์ชนิดนี้นะคะ ก็จะมีทั้งตามธรรมชาติแล้วก็ มนุษย์นะคะนำมาเลี้ยงนะคะ ค่ะ โดยธรรมชาตินะคะ ถ้าเกิดสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติก็จะหากินตามธรรมชาติใช่ไหมคะ อย่างเช่นในน้ำก็จะอาจจะมีสัตว์เล็กๆในน้ำนะคะทำให้ปลากุ้งหอยนะคะ หากินตามธรรมชาติได้ หรือที่มนุษย์เลี้ยงนะคะ อาจจะเป็นอาหารนะคะสำหรับปลาชนิดนั้นๆค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำใบงานกันค่ะ มาเลย ค่ะเด็กๆเราก็จะมาทำใบงานกันนะคะ ลาก ลากโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กัน แล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ค่ะเด็กๆนะคะ สังเกตภาพนะคะ ก็จะมี ที่พักอาศัยของสัตว์นะคะ แล้วก็จะมี ภาพสัตว์นะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นสัตว์ที่คู่กับ กับที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดนั้นๆนะคะ โดยเราจะมา เริ่มจาก สุนัขค่ะ สุนัขนะคะ จะอาศัยใน ที่พักอาศัยไหนคะ ภาพไหนเอ่ย ภาพนี้ค่ะ ให้เด็กลากเส้นมาภาพนี้เลยนะคะ ภาพที่สองคือสัตว์ชนิดไหนคะ ไก่ใช่ไหมเอ่ย อืม ไก่ต้องอยู่ตรงไหนนะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ใช่แล้วค่ะ ไก่ต้องอยู่ที่เล้าไก่นะคะ ต่อไปหมู หมูอยู่ที่ไหนเอ่ย หมูก็อยู่ที่เล้าหมูอย่างนี้นะคะ ให้เด็กลากเส้นให้ตรงนะคะ จากนั้นให้เด็กระบายสีให้สวยงามค่ะ แล้วครูก็มีตัวอย่างนะคะ มาให้เด็กได้ดูกันด้วย แบบนี้เลย นี่นะคะให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ให้เหมาะสมกับความเป็นจริงนะคะ เห็นไหมคะว่าครูลากเส้นไปที่พักอาศัยของสุนัขที่พักอาศัยของไก่นี่ก็คือเล้าไก่นะคะ อันนี้หมูครูก็ลากเส้นไปที่ เล้าของหมูนะคะ หรือว่าคอกหมูนั่นเอง ค่ะเด็กๆสำหรับใบงานกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยสัตว์น่ารักนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย